สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงความแตกต่างของ ซี เอส เอส Flexbox แล้วก็ ซี เอส เอส Grid นะครับพอดีว่ามีหลายคนนะครับสับสนว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็เราควรใช้ตัวไหนดีนะครับจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าทุกคนสามารถใช้นะครับตัว ซี เอส เอส Grid ร่วมกับ ซี เอส เอส Flexbox ได้นะครับแต่เราก็ต้องรู้ความแตกต่างมันด้วยว่ามันแตกต่างกันยังไงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยววิดีโอนี้ครับผมจะพามาดูกันว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนั่นเองนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับมาพูดถึงในส่วนของ ซี เอส เอส Grid กันก่อนนะครับ ซี เอส เอส Grid Layout เนี่ยมันจะเป็นระบบโครงสร้างแบบ สอง มิตินะครับหรือว่า two dimension นะครับที่มันจะมีแถวแล้วก็จะมีคอลัมน์นะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกแบบหน้าเว็บได้ง่ายนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ float แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ position นะครับถ้าใครเคยเขียน ซี เอส เอส สมัยก่อนเนี่ยทุกคนจะพบกับว่ามันปวดหัวมากนะครับเวลาที่เราต้องการทำ layout ที่มันมีความซับซ้อนเนี่ยนะครับการใช้ float ใช้อะไรเนี่ยมันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับปัจจุบันนี้ครับเขามี Grid แล้วก็ Flexbox มาให้เราใช้นะครับผมก็แนะนำว่าทุกคนควรใช้เลยนะครับผมซึ่ง ซี เอส เอส Grid เนี่ยเขาจะทำให้เราสามารถที่จะจัดองค์ประกอบในเว็บเนี่ยให้เป็นคอลัมน์นะครับแล้วก็เป็นแถวหรือว่าเป็น row ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างนะครับในส่วนของโค้ดให้ทุกคนดูจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นทุกคนเนี่ยต้องการที่จะสร้าง layout นะครับที่มันมีทั้งคอลัมน์แล้วก็ rows นะครับตรงเนี้ยผมแนะนำว่าทุกคนสามารถใช้เป็น grid ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้การสร้าง layout แบบเนี้ยทำได้ง่ายมากนะครับอ่ะตรงนี้ครับมาดูกันผมจะมีในส่วนของ grid container นะครับแล้วก็ข้างในนี้ผมจะมีอ่าเป็น grid items นะครับแล้วก็ใน items เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีอ่าเป็นตัวนี้แล้วกันก็คือผมจะมี home นะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะ copy มาอีกนะครับอ่าผมจะมี home นะครับมี read มี write about us contact us แล้วก็ privacy policy นะครับอ่ะตามนี้ครับ จากนั้นเนี่ยผมต้องการสร้าง layout ที่มันมีทั้งคอลัมน์แล้วก็มี rows นะครับ มาในส่วนของ ซี เอส นะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นอ่า ซี เอส ปกติก่อนนะครับ โอเค ในส่วนของ ซี เอส นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเข้าถึง grid container นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็สามารถที่จะกำหนด display เป็น grid นะครับ แล้วผมเนี่ยจะต้องมีการกำหนดในส่วนของคอลัมน์ให้มัน แล้วก็ rows ให้มันนะครับ ผมสามารถใช้เป็น shorthand property แบบนี้ได้ครับ ก็คือ grid แบบนี้นะฮะ ตามด้วย rows ที่ผมต้องการกำหนดก็คือแถวนะครับ ผมต้องการให้มันมี สอง แถวก็คือจะกำหนดเป็น auto สอง ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคอลัมน์นะครับ ผมต้องการให้มันมีสัก สี่ คอลัมน์อ่ะ ผมก็จะกำหนด auto สี่ ตัวแบบนี้นะครับผม แล้วผมจะให้มันมี grid gap นะครับ อ่า สัก สิบ พิกเซลนะครับ มี background color เป็นสีเขียวนะฮะ แล้วก็มี padding สิบ พิกเซลนะครับ อ่า เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะมีการจัดนะครับ คอลัมน์เนี่ยสี่คอลัมน์เห็นไหม แล้วก็แถวหรือว่า rows ก็จะมี สอง แถวตามนี้นะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าถึง Grid items นะครับ ตรงนี้ผมจะกำหนด background color เป็นสีขาวนะครับ text align center นะครับ padding บนล่าง ยี่สิบห้า พิกเซล ซ้ายขวา ศูนย์ นะครับ แล้วก็ font size นะฮะ สามสิบ พิกเซล อ่า เห็นไหม ทุกคนจะเห็นนะครับว่านี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือได้ทั้งคอลัมน์นะครับ แล้วก็ rows เพราะว่าตามที่ผมบอกนะครับ ก็คือ grid เนี่ย เราสามารถที่จะจัดการนะครับ ในส่วนของ layout แบบ สอง มิติได้ ในที่นี้ สอง มิติก็คือได้ทั้งคอลัมน์แล้วก็ rows เลยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้คือตัวอย่างของ ซี เอส เอส Grid นะครับ ต่อไปเนี่ยมาดูในส่วนของ ซี เอส เอส Flexbox กันบ้างนะครับ ในส่วนของ ซี เอส เอส Flexbox เนี่ยก็คือเขาจะนำเสนอรูปแบบแบบ one dimension layout ก็คือจะเป็น layout แบบ หนึ่ง มิตินั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยมันจะช่วยให้เรานะครับสามารถที่จะจัดการแล้วก็จัดพื้นที่ระหว่างรายการในคอนเทนเนอร์ได้ ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ Flexbox นะครับในการจัดการกับแบบคอนเทนเนอร์ที่มันทำจาก Grid อะไรเงี้ย ก็คือเราสามารถใช้งานได้ พูดง่ายๆว่าสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์แสดงผลแล้วก็ขนาดหน้าจอทุกประเภทเลยนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้มาดูโค้ดกันนะครับ อ่ะก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจาก Grid เนี่ยให้เป็น Flexbox ให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนจาก Display Grid นะครับให้เป็น Flex อ่าแค่นี้ครับวิธีการใช้ Flex นะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่านะครับพอเราเปลี่ยนไปใช้เป็น Flex เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมาเรียงต่อกันแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้อ่าเป็น Flex นะฮะ อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าไอตัว element ของเราเนี่ยมันเป็น div มันจะมีการอ่าต่อกันลงมาแบบนี้นะครับ ให้จินตนาการว่าไอ้ div ทุกตัวเนี่ยเป็นเหมือนกล่องนะครับอ่ากล่องของเราเนี่ยค่าเริ่มต้นก็คือมันจะเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมยาวไปจนสุดหน้าเบราว์เซอร์แบบนี้เลยนะครับผม ทีเนี้ยถ้าเกิดเราต้องการให้กล่องเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบมันให้มันขึ้นมาต่อกันอ่ะนะครับ เพราะว่าไอ้ Flexbox เนี่ยเราจะใช้ในการจัดการ layout แบบ หนึ่ง มิติใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถใช้นี่ฮะ display เป็น flex อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่า uncomment ออกนะครับ เห็นไหมว่ามันก็จะขึ้นมาต่อกันแบบนี้นะครับ ก็ในส่วนของ Flexbox นะครับ เราสามารถที่จะจัดตำแหน่งมาได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นทุกคนต้องการให้ element ของเราเนี่ยมันอยู่ชิดซ้าย อยู่กึ่งกลาง หรือว่าอยู่ชิดขวาก็ทำได้นะครับ โดยการใช้ตัวนี้ฮะ justify content แล้วก็กำหนดให้เป็น center นะครับ อ่ะ เห็นไหมก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้อ่าตัว element เนี่ยมันมี space นิดนึง ก็คือเราสามารถใช้เป็น grid gap ได้นะ อย่างเช่น สิบ pixel เนี่ย อ่า เห็นไหม ก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะกำหนด padding เดี๋ยวผมจะกำหนดเป็น padding ทุกด้านนะครับ สิบ pixel อะไรประมาณนี้ เห็นไหม เราก็สามารถทำเมนูได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยนะครับผมจะพาทุกคนมาดูการใช้งานอ่า Flexbox นะฮะ ร่วมกับ Grid กันนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือผมจะขอเคลียร์โค้ดทิ้งไปนะครับ ผมจะมีการสร้างเป็น navigation bar ที่มันมีโลโก้ แล้วก็จะมีเมนูนะครับ โลโก้อยู่ด้านซ้าย เมนูอยู่ด้านขวา อ่ะ ตรงนี้ผมจะมีการสร้างเป็นอ่าเมนูคอนเทนเนอร์ขึ้นมานะครับ จากนั้นข้างในนี้ครับผมก็จะมีอ่าในส่วนของโลโก้นะครับ แล้วก็จะมีเมนูนะครับผม อ่ะ มี home about blog แล้วก็ contact นะฮะ ในส่วนของโลโก้นี้ผมจะมี เอช หนึ่ง นะครับ เขียนว่า my site นะครับผมอ่ะตามนี้ครับ จากนั้นเนี่ยผมสามารถใช้ Flex หรือว่า Grid ก็ได้ในการทำ navigation bar นะครับอ่ะมายกตัวอย่างกันอย่างเช่นตรงนี้ ผมจะเข้าถึงเมนู container นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะมีการกำหนดนะครับในส่วนของ display เป็น grid นะครับ แล้วผมสามารถที่จะกำหนดได้ว่าผมต้องการให้มันมีคอลัมน์เท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้ผมสามารถใช้นะครับ grid template columns นะครับ ก็คือผมต้องการให้คอลัมน์ในส่วนของโลโก้เนี่ยนะครับ มันมีความกว้างอยู่สักประมาณอ่าสองร้อย พิกเซล จากนั้นอีกคอลัมน์หนึ่งก็คือให้มันคำนวณระยะเอา ก็คือจะเป็น หนึ่ง เอฟ อาร์ ตามนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีการแบ่งนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนลองคลิกขวา inspect ดูนะครับ อ่าแล้วมาชี้ที่โลโก้ ทุกคนจะเห็นว่าขนาดความกว้างของตัว div logo เนี่ยก็คือ สองร้อย พิกเซลนะครับ จากนั้นในส่วนของ ยู แอล เนี่ยก็คือมันจะคำนวณ space ที่เหลือให้เราเอง เพราะว่าเรามีการใช้ หนึ่ง เอฟ อาร์ หรือว่า หนึ่ง fragment นั่นเองนะครับ เห็นไหมนะครับ อ่ะทีนี้มาดูส่วนต่อไปครับ ก็คือผมต้องการให้เมนูเนี่ยมันขึ้นมาเรียงต่อกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเข้าถึง ยู แอล แล้วผมจะกำหนด display เป็น flex นะครับ อ่า นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่าตอนเนี้ยเมนูขึ้นมาต่อกันแล้ว เห็นไหมนะครับผม โอเค แล้วก็ผมอาจจะมีการเข้าถึงนะครับ แอล ไอ แล้วผมก็จะกำหนด margin นะฮะ บนล่างศูนย์ซ้ายขวาสัก ยี่สิบ พิกเซลนะครับ ให้มันมีระยะห่างออกจากกันแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ผมอาจจะจัดกึ่งกลางในส่วนของตัวเมนูผมเนี่ย โดยการใช้ align items center นะครับผม อ่า เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าเมนูก็จะอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับผม โอเค ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการสร้างนะครับ layout ง่ายๆเลยนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวในส่วนโลโก้นะครับ ผมก็อาจจะเข้าถึงโลโก้แล้วก็กำหนด text align นะฮะ เป็น center นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ background นิดนึงนะครับ เป็นอ่าสี black แล้วกันนะครับ แล้วก็สีฟอนต์เนี่ยเป็นสีขาวนะฮะ อ่า เห็นไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอลบ margin มันออกนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเข้าถึง body margin ศูนย์ padding ศูนย์นะครับ โอเค จากนั้นก็จะเข้าถึง tag A นะฮะกำหนดอ่า color เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลบในส่วนของ text decoration ออกไปแบบนี้นะครับ อ่า ทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยเราได้ตัว navigation bar พร้อมกับโลโก้ แล้วก็เมนูมาแล้ว โดยการใช้อะไรฮะ Grid กับ Flex ร่วมกันนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้มาสรุปง่ายๆนะครับทุกคนระหว่าง ซี เอส Grid กับ Flexbox นะครับ ในส่วนของ ซี เอส Grid เนี่ยก็คือเราจะใช้มันในการทำ layout นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้การสร้าง layout ที่ซับซ้อนเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นเยอะมาก ก็แนะนำว่าถ้าเกิดทุกคนจะทำ layout เว็บไซต์นะครับ ให้ใช้เป็นในส่วนของ ซี เอส Grid นะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของ Flexbox เนี่ยจะช่วยในการ align content นะครับ จัดแนวเนื้อหา แล้วก็เคลื่อนย้ายบล็อกต่างๆ พวก div พวกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ Grid เนี่ยจะใช้สำหรับ layout สอง มิตินะครับ ใช้ได้กับทั้งแถวแล้วก็คอลัมน์นะครับ ส่วน Flexbox เนี่ยจะทำงานได้ดีกว่าในแบบมิติเดียวนะครับ ก็จะเป็น one dimension นะครับ พูดง่ายๆก็คือเราจะต้องเลือกว่าเราต้องการใช้ Flexbox เนี่ยในการทำในส่วนของแถว ก็คือ rows หรือว่า columns นั่นเองนะครับ ตรงนี้คำแนะนำก็คือทุกคนสามารถใช้มาร่วมกันได้นะครับ อย่างที่บอกก็คือเราเนี่ยใช้ ซี เอส Grid ในการสร้าง layout นะครับ จากนั้นถ้าเกิดว่าทุกคนต้องการจัดการแบบพวกคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆนะครับ การเคลื่อนย้ายกล่องอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ Flexbox ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะช่วยประหยัดเวลาเราได้มากเลย ถ้าเกิดว่าเราใช้ ซี เอส Grid กับ Flexbox ร่วมกันนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับใครที่กำลังสงสัยในเรื่องนี้อยู่นะครับว่า ซี เอส Grid กับ Flexbox เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ร่วมกันเลยนะครับผม หากชอบวิดีโอนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่อง PatiphanPhengpao Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ